เซนโปโร ให้คุณค่าให้ชีวิต อากงศาลเจ้าร้าง ประมาณปีพ.ศ. 2520 ผู้เชี่ยวชาญงานศิลปะคนหนึ่งประกอบอาชีพอิสระ รังสรรค์งานศิลปะ เป็นที่นิยมของผู้ซื้อ ซึ่งนำไปขายทำกำไรอีกต่อหนึ่ง สมมุติชื่อเขาว่าคุณปิ๋วเพื่อสะดวกในการเอ่ยถึง คุณปิ๋วมีรายได้ดีพอสมควร งานอดิเรกของเขาได้แก่เป็นเซียนมวยจอตู้ มีสายตาเฉียบคมในการอ่านทางมวย และขยันสืบเสาะความเคลื่อนไหวตามค่ายมวยต่างๆเสมอ เพื่อดูว่ามวยค่ายไหนฟิตซ้อมร่างกายได้แข็งแกร่ง แล้วเอามาพิจารณาควบคู่กับเชิงชกของนักมวยคนนั้น ดูซิว่าเหลี่ยมมวยเป็นยังไง เหนือกว่าหรือเป็นรองคู่ชกบนเวที จะได้เล่นฝ่ายที่เก่งกว่าเรี่ยวแรงดีกว่า เล่นก็คือวางเดิมพันกับเซียนมวยด้วยกันนั่นเอง ไม่ใช่เล่นส่งเดชแบบตาดีได้ตาร้ายเสีย เล่นแบบนั้นมีบ้านก็ขายบ้านมีรถขายรถ เพราะเดิมพันทีไรเจ๊งทีนั้น เซียนมวยที่แท้ต้องรู้ลึกรู้จริงครบเครื่องเรื่องความเป็นเซียน ต่อมาคุณปิ๋วนึกขลัง ถึงกับเปิดหน้าบ้านทำเป็นค่ายมวยมีกระสอบทราย มีลูกเหล็กใช้สร้างกล้ามเนื้อมีนวมสำหรับฝึกซ้อมและนวมสำหรับชกจริงบนเวที ยกเว้นเวทีมวยในค่ายซึ่งยังไม่ได้สร้างขึ้น เนื่องจากค่าโสหุ้ยสูง ต้องรอให้วางเดิมพันได้ทุนมาเยอะๆก่อน ถึงจะสร้างเวทีเป็นของค่ายตัวเอง ระยะแรกที่เขาประกาศรับสมัครนักมวย มีวัยรุ่นจากภาคอีสานมายื่นใบสมัครแค่คนเดียว ชื่อบักจอยหน้าตาโง่ๆทึมๆไม่มีแววรุ่ง แต่ร่างกายแข็งแรงกำยำดี พอจะปลุกปั้นให้เป็นนักมวยดังได้ในอนาคต วันที่บักจอยมาสมัครคุณปิ๋วสอบสัมภาษณ์อย่างเอาจริงเอาจัง เพราะการปั้นมวยมีค่าใช้จ่ายสูง เอ็งชื่ออะไรล่ะ เคยขึ้นเวทีที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
ชื่อจ่อยครับ ตอนอยู่บ้านนอกเคยขึ้นเวทีงานวัดเจ็ดเป็ดไฟครับ
บักจอยตอบตามตรงอย่างฉาดฉาน แพ้ชนะอย่างละกี่ไฟล่ะ
ชนะหนเดียวที่เหลือแพ้รวด เพราะคู่ต่อสู้ตัวใหญ่เป็นวัวกระทิง ผมตัวเท่ามดสู้ไม่ไหวจริงๆ
ก็รู้ว่าสู้ไม่ไหวแล้วขึ้นชกทำไมล่ะ คุณปิ๋วสงสัย
ก็ผมถือภาษิตโบราณว่า เล็กโตโมโหเท่ากันนะครับ ถ้าไม่ลองจะรู้หรือว่าสู้ได้หรือเปล่านะ
ไม่เลวใจถึงใช้ได้นี่ ตอนนั้นเอ็งอายุเท่าไหร่ล่ะ
10 กว่าขวบเองครับ กู้ชกอายุ14ตัวใหญ่เท่าพ่อผมแน่ แต่ฝ่ายเปรียบมวยไม่มีการชั่งน้ำหนัก ถ้าใจถึงให้ขึ้นไปเจอกันบนเวทีได้เลย จะได้เอาคนที่แพ้คัดออกหาคนไปชิงแชมป์งานวัดได้เร็วขึ้นนะครับ
เอ็งนี่ใจใหญ่เกินตัว ข้าจะรับเอ็งไว้เป็นนักมวยในค่ายตั้งแต่เดี๋ยวนี้ เอ็งเคยขึ้นชกในชื่ออะไรล่ะ
บุกแหลกลูกพ่อพญาเคนครับ
เออไม่เลว แล้วพญาเคนคือใครกัน
พ่อผมเองชื่อบักเคนครับ แต่มีพญานำหน้าให้เข้มขลังหน้ายำเกรงแค่นั้นเองครับ
เออดีต่อไปนี้เอ็งใช้ชื่อลุยแหลกศิษย์พ่อปู่ปิ๋วก็แล้วกัน จำไว้ให้ดีล่ะ ถ้าใครถามจะได้ตอบเขาถูก บักจ่อยซึ่งจากนี้ไปจะเรียกเขาว่าลุยแหลกศิษย์พ่อปู่ปิ๋ว ย้ายตัวเองมาอยู่ในค่ายมวยของคุณปิ๋ว ซึ่งอยู่ในซอยเดียวกัน กับยอดนักเขียนนามโคตรในอดีตคือปออินทรปาลิต ผู้สร้างชื่อจากเรื่องสามเกลอคนนิกรกิมหงวน มีมุกตลกขำกลิ้งขนาดคนเส้นลึกก็ยังหัวเราะร่วน เป็นตำนานอภิมหาอมตะแนวฮากลิ้งมาตราบเท่าทุกวันนี้ คุณปอรู้จักกับคุณปิ๋วดีเพราะมีบ้านอยู่ใกล้กัน คุณปิ๋วก็เป็นแฟนหนังสือของคุณปอ ที่บ้านมีพ็อกเก็ตบุ๊กสามเกลอเป็นตั้งๆลุยแหลกเคยพบเจอคุณปอหลายครั้ง แต่ไม่ได้แสดงตัวให้รู้ว่าเขาเป็นใคร อันหนึ่งเรื่องตั้งค่ายมวย คุณปิ๋วทำแบบกล้าๆกลัวๆที่กล้าคืออยากสร้างชื่อให้โด่งดังในยุทธจักรมวยไทย ที่กลัวคือทุนไม่หนาสายป่านไม่ยาวเกรงว่านานไปจะเอาตัวไม่รอด การมีนักมวยในค่ายเพียงคนเดียว จึงดูแลแบบครึ่งๆกลางๆ แค่มีที่อยู่ที่กินให้ ไม่ต้องเดือดร้อนอนาทรเรื่องปากท้อง แต่การบำรุงกำลังวังชาให้แข็งแกร่ง ยังทำแบบขอไปที มีค่าโดบสมรรถภาพทางร่างกายแค่วันละ20 บาท เจียดเป็นค่าเนื้อไก่เนื้อหมูและผักสดทำเป็นอาหารบำรุงกล้ามเนื้อเท่านั้นเอง แต่ก็เยอะพอดูในยุคที่หมูโลละ 3-40 บาท ส่วนการฟิตซ้อม ตอนเช้ามืดตี 4จะปลุกลุยแหลกให้ตื่นนอน สวมชุดวอร์มออกไปวิ่งเอากำลังขาในซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่ง ซึ่งปีนั้นภายในซอย เต็มไปด้วยป่าละเมาะและสวนผลไม้ จำพวกทุเรียนมังคุดเป็นต้น แสงนีออนบนยอดเสาไฟฟ้า มีเป็นช่วงๆ ตรงไหนเปลี่ยวหน่อย การไฟฟ้าถึงจะเอาหลอดนีออนมาติดตั้งให้ แนวคิดของคุณปิ๋วก็คือ ต้องการให้ความเปล่าเปลี่ยวกดดันอารมณ์ความรู้สึกของลุยแหลก ประมาณว่าเกิดความกลัวสิ่งลึกลับที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า การวิ่งจะได้เร็วกว่าปกติ กล้ามเนื้อท่อนขาจะได้แข็งแกร่ง สามารถยืนให้ครบ5 ยก โดยแข้งขาไม่อ่อนปวกเปียก ลุยแหลกฝากอนาคตไว้กับคุณปิ๋ว ไม่ว่าจะสั่งให้ทำอะไรก็เชื่อฟังไปหมด เรื่องการทบทวนเหลี่ยมคูในการขึ้นชก คุณปิ๋วรู้ลึกรู้จริงพอสมควร ด้วยผ่านการอ่านเกมการชกบนเวที ของยอดมวยเอกมามากต่อมาก สามารถชี้แนะกลยุทธ์มวยไทยให้ลุยแหลกทำตามได้ ส่วนการวิ่งเอากำลังขา ให้ลุยแหลกซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปลงหน้าปากซอยเปลี่ยว จากนั้นให้วิ่งไปจนสุดซอย แล้วย้อนออกมาซ้อนท้ายกลับสู่ค่ายมวยได้เลย เนื่องจากซอยเปลี่ยวลึกมาก วิ่งไปกลับร่วม10 กิโลเมตร เช้ามืดผ่านไปหลายวันยังไม่เกิดอะไรขึ้น กระทั่งมาถึงตี 4ของเช้ามืดวันหนึ่ง คุณปิ๋วเห็นว่า ลุยแหลกจำเส้นทางได้แม่นยำแล้ว จึงปล่อยให้ฉายเดี่ยววิ่งไปคนเดียว เขาวิ่งจากค่ายมวยถึงปากซอย เลี้ยวซ้ายไปอีกประมาณ1 กิโลเศษก็ถึงซอยเปลี่ยว แต่ต้องข้ามถนนไปยังปากซอยเสียก่อน ถนนจรัญสนิทวงศ์ปีนั้นขยายใหญ่ทันสมัยมีเกาะกลางถนน ลุยแหลกมองเห็น10 ล้อกำลังควบตะบึงมาคันหนึ่ง ถนนตอนตี 4ยังโล่ง ใช้ความเร็วสูงได้ แต่มันยังห่างออกไปราวๆ20 กว่าเมตร เขาวิ่งข้ามถนนไม่ถือว่าวิ่งตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด หารู้ไม่ว่ามีอันตรายถึงชีวิตรออยู่ จะเป็นผีบังตาหรืออะไรก็ไม่รู้ เพราะเรื่องจริงมี10 ล้อวิ่งตีคู่แข่งความเร็วมา2 คันด้วยกัน เขาเพิ่งวิ่งพ้นจากคันใกล้ตัว หางตาก็เหลือบเห็นอีกคันหนึ่งกำลังจะพุ่งชนเขาอยู่เดี๋ยวนี้ ลุยแหลกตกใจสุดขีดจนเกิดความลังเล ว่าจะพุ่งตัวไปข้างหน้าอย่างสุดแรงเกิดดีหรือหยุดอยู่กับที่ ถ้าหยุดถึงแม้10 ล้อไม่ได้แล่นเบียดกัน แค่ความใหญ่ยักษ์ที่พุ่งฉีกอากาศ กระแสลมจะกระโชกแรงมาก เขาเซไปข้างหลังหรือหัวขมำไปข้างหน้านิดเดียวมีหวังแหลกคาถนนแน่ วิบตานรกขณะที่ลุยแหลกยืนเงอะงะทำอะไรไม่ถูก จู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีบาทาขนาดมหึมา ยันโครมเข้าที่กลางหลัง แรงถีบอันมหาศาลส่งร่างของเขาลอยละลิ้ว เหมือนเศษทิชชู่ต้องพายุ เสียงร่างมนุษย์แหวกอากาศอย่างแรงจนดังวืดใหญ่ สองเท้าลุยแหลกเพิ่งแตะกับเกาะกลางถนน สิบล้อคันใหญ่ยักษ์ที่วิ่งแข่งกัน ก็เร่งความเร็วดังบึ้นๆ เฉียดร่างของเขาไปอย่างหวุดหวิด แค่เส้นยาแดงผ่าแปด ก่อนจะทะยานหายลับไปกับความมืดบนท้องถนน ลุยแหลกยืนตัวแข็งอยู่กับที่เดิมอีกครู่หนึ่งกว่าจะตั้งสติได้ใจคอเริ่มกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว บอกตัวเองว่าเขาเดินวนไปวนมารอบประตูเมืองผีหนึ่งรอบแล้ว เดชะบุญที่จู่ๆมีฝ่าตีนใครก็ไม่รู้ ช่วยถีบส่งให้พ้นจากขอบนรกอย่างเจียนไปเจียนอยู่ แม้บัดนี้ก็ยังรู้สึกขัดยอกที่กลางหลังพอสมควร แสดงว่าถูกถีบจริงไม่ใช่คิดเอาเอง ลุยแหลกยังเป็นหนุ่มหน้าซื่อจากอีสาน ไม่ค้างใจกับอะไรเนิ่นนาน พอตั้งสติได้ก็วิ่งข้างถนนเข้าซอยที่ว่าเปลี่ยว เพื่อออกกำลังแข้งขาตามหน้าที่นักมวยต่อไป จำได้ว่าประมาณกลางซอย มีศาลเจ้าร้างอยู่แห่งหนึ่ง ปลูกสร้างอยู่กลางป่าละเมาะสภาพปรักหักพังหลังคาโหว่แหว่ง กำแพงทั้งซ้ายขวาหน้าหลังปูนกระเทาะจนเห็นอิฐมอน ภายในศาลโล่งว่างมีฝุ่นจากเคลอะ เทวรูปกับแท่นบูชาถูกย้ายไปไว้ที่อื่นหมด แต่แปลกที่ไม่มีชาวบ้านเอาเศษขยะมาทิ้งเหมือนบ้านร้างทั่วไป ทุกครั้งที่ลุยแหลกวิ่งผ่านหน้าศาลเจ้าร้าง เขาจะใส่เกียร์เดินหน้าเต็มสปีด เพราะมองฝ่าความมืดไปทีไรจะรู้สึกสะบัดร้อนสะบัดหนาวอย่างบอกไม่ถูก เหมือนมีสิ่งลึกลับจับตามองอยู่ ทั้งขาเข้าและขาวิ่งออกปากซอย
เฮ้ยน่ากลัวชะมัดญาติยังกระศาลเจ้าผีสิงแน่เฮ้ย
ลุยแหลกกระซิบในใจทุกครั้งที่วิ่งผ่านศาลร้าง เสียงกระซิบก็คล้ายเป็นแรงกระตุ้นให้วิ่งได้เร็วเป็นพิเศษ กระทั่งเช้ามืดของวันนี้เขาเปลี่ยนจากวิ่งเป็นเดินดูศาลเจ้าเนิบๆเมื่อความรกร้างกลายเป็นมีคนอยู่ เป็นอากงแก่เฒ่าหนวดเคราขาวโพลน แกจุดไฟสว่างเรืองรองขึ้นภายในศาล แต่ตัวเองออกมานั่งรับลมเย็นยามใกล้รุ่งที่ม้านั่งตรงปากประตู ลุยแหลกมองผ่านกรอบประตูเข้าไป ก็เห็นแท่นบูชามีเทวรูปเทพเจ้าจีนประดิษฐานอยู่ แถมฉาบปูนทาสีใหม่เอี่ยม เหมือนศาลเจ้าในยุครุ่งเรือง มีคนไทยเชื้อจีนพากันแวะเวียนมาไหว้เจ้าไม่ขาดระยะ เขาเป็นชาวอีสานแต่พ่อมีเชื้อสายจีน เตี่ยเคยพาไปไหว้เจ้าที่ศาลอยู่เสมอ จำได้ว่าเทวรูปบนแท่น คือเทพกวนอูเทพเจ้าแห่งความสัตย์ซื่อ เลยแวะเข้าไปกราบไหว้ในศาล ตอนเดินออกมาได้ยินเสียงอากงร้องทักอย่างใจดี
ว่าไงอาติเอ้ย มีเชื้อสายจีนเหมือนกันหรือนี่ มีครับมีอากง เอี่ยเอี้ยคือปู่ของฉันเป็นคนจีนอพยพมาจากแผ่นดินใหญ่ ฉันเป็นเด็กรุ่นหลาน แต่เตี่ยก็สอนให้ไหว้เจ้า เพราะเจ้าทุกองค์เคยเป็นคนดีมีคุณธรรมสูงมาก่อน เทพเจ้ากวนอูน่าเคารพนับถือมากครับ
ดีแล้วอาจีเอ่ย คนรู้จักคำว่าคุณธรรมคืออะไร ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ท่านกวนอูรู้ว่า ลือกำลังเคราะห์ร้ายจะเกิดอันตรายขึ้นในคืนนี้ เลยขอแรงอากงให้ช่วยดูแลลือหน่อยนะ ลุยแหลกกระพริบตาปิบๆสงสัยในสิ่งที่อากงเอ่ยออกมา แกอยู่ที่ศาลเจ้าชัดๆรู้ได้ยังไงว่าเมื่อตะกี้เกิดอะไรขึ้นกับเขา หนุ่มอีสานจึงถามไปตามภาษาซื่อ
ตอนข้ามถนนมาฝั่งนี้ฉันเกือบโดน10 ล้อทับแบนคาถนนไปแล้ว อากงรู้ได้ยังไงกันเนี่ย
นั่นแหละที่เขาพูดกันว่า คนไม่เห็นแต่ผีเห็น เพราะผีไปไหนมาไหนได้เร็วดังใจนึกนะ
หมายความว่ายังไงอากงพูดอะไรนะฉันไม่เห็นจะเข้าใจ
เขายังงงไม่หาย งั้นดูอะไรให้เห็นกับตาเสียก่อน แล้วลือจะเข้าใจได้เอง เห็นแล้วไม่ต้องตกใจล่ะ วันหลังมีเรื่องเดือดร้อนอะไรอยากให้ช่วย แค่ทำจิตให้สงบ และลึกถึงท่านกวนอูมีอะไรให้ช่วยก็กราบเรียนให้ท่านทราบ ท่านจะบอกอากง อ้วก็จะไปช่วยลืออย่างที่ช่วยไปเมื่อตะกี้นี้
ช่วยตอนไหน
ก็ช่วยถีบกลางหลังลือจนตัวลอยไปถึงเกาะกลางถนนไงล่ะ นึกออกหรือยังล่ะ โชคดีนะอาตีฮ่าฮ่าฮ่ากล่าวขาดคำแสงสว่างประหลาดในศาลเจ้าร้าง ซึ่งไม่มีที่มาของแสงก็ดับพรึบอย่างฉับพลันทันด่วน แท่นบูชาและรูปปูนปั้นเทพเจ้าก็พลอยหายวับ เช่นเดียวกับร่างอากงที่นั่งอยู่บนม้านั่งหน้าศาล ลุยแหลกตกใจจนปากอ้าตาค้างขนลุกเกลียวกราว เมื่อบัดนี้ศาลเจ้า กลายเป็นศาลร้างกลางป่าละเมาะดังเดิมไปเสียแล้ว อาแปะแก่ใจดีที่นั่งพูดจะชอดอยู่เมื่อครู่ก็พลอยหายวับไปด้วย คืนนี้เขาเจอเรื่องที่ทำให้ผวาขนหัวลุกถึง2 ครั้งซ้อนๆภายในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมง ครั้งแรกเฉียดตาย ครั้งที่สองผู้ที่ทำให้เขารอดตายมาสำแดงร่างอธิบายความจริงให้ฟัง ไม่ใช่เป็นผีเฮี้ยนสำแดงร่างหลอกหลอน อย่างไรก็ตามอากงก็คือผีอยู่ดี ลุยแหลกรีบวิ่งผละไปจากศาลเจ้าร้าง ตรงดิ่งไปยังท้ายซอยตามคำสั่งคุณปิ๋ว สุดซอยแล้วก็วิ่งย้อนออกมาทางเดิมต้องผ่านศาลร้างอีกหน คราวนี้ไม่ลืมยกมือไหว้ขอบคุณที่ช่วยชีวิตเขาไว้ ก่อนจะวิ่งตัวปลิวถึงปากซอย แล้วโกยอ้าวกลับถึงค่ายมวยตอนรุ่งสาง อาการผวาถึงได้บรรเทาลงไป แต่ยังขนลุกเป็นระยะระยะ จนคุณปิ๋วเห็นแล้วนึกว่ามีอาการสะบัดร้อนสะบัดหนาวเหมือนคนกำลังจะเป็นไข้ หายาแก้ปวดแก้ไข้มาให้กิน2 เม็ด เขารับมาใส่ปากอมไว้เพื่อไปถุยทิ้งเพราะไม่ได้เจ็บไข้อะไร แต่ก็ไม่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คุณปิ๋วรู้ บอกไปก็หาคนเชื่อได้ยาก โดยเฉพาะเรื่องที่เขาเห็นกับตาในซอยเปลี่ยวยิ่งเชื่อยากมาก พูดไปก็เปลืองน้ำลายเปล่า หลังจากฟิตซ้อมร่างกายให้แข็งแกร่ง พอส่งขึ้นสังเวียนเป็นคู่ก่อนรายการได้ คุณปิ๋วก็ส่งลุยแหลกศิษย์พ่อปู่ปิ๋ว ขึ้นชกกับมวยใหม่ด้วยกัน ปรากฏว่ามีแววร่วงมากกว่าแววรุ่งแพ้ได้แพ้ดี อย่างเก่งก็แค่เสมอ เรื่องชนะคู่ต่อสู้ไม่มีเลย เนื่องจากการโดบแค่วันละ20 บาทไม่ช่วยให้มีเรี่ยวแรงอะไรมากนัก จึงรับเด็กใหม่มาปลุกปั้นต่อไป ส่วนลุยแหลกแขวนนวมคืนสู่ความเป็นบักจ่อยทำหน้าที่พี่เลี้ยงนักมวยและปัดกวาดทำความสะอาดค่าย ยามว่าง เขาชอบไปศึกษาหาความรู้ ในเรื่องคิดเขียนนิยายจากยอดนักประพันธ์ปออินทรปาลิส ถ้าว่างจากงานในค่ายจะนั่งเขียนเรื่องฆ่าเวลา ขัดเกลาฝีมือจนยอดนักประพันธ์อ่านแล้วบอกว่าไม่เลว ก็นำไปตระเวนขายยังสำนักพิมพ์ต่างๆ ปรากฏว่ามีหลายแห่งสนใจรับเขาไว้เป็นนักเขียนประจำบักจอยจึงอำลากลิ่นสาบนวม เปลี่ยนวิถีชีวิตมาเป็นนักเขียนตราบเท่าทุกวันนี้ นี่คือเรื่องจริงของนักเขียนท่านหนึ่ง ซึ่งผู้เล่าใช้นามแฝงให้เขาว่าบักจอย เขาเคยเจอผีเพียงครั้งเดียวในชีวิต ดังที่นำมาเล่าให้ฟังไปแล้ว เซนโปโร น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม่อน และอื่นๆอีกมากมายหลากหลายชนิด รวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในหนึ่งแคปซูล สามารถตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพให้กับทุกเพศทุกวัยได้ในทุกมิติ เซนโปโร ให้คุณค่าให้ชีวิต